สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้พามาชม ปัญหาที่เกิดจากการที่เรา นำต้นพันธุ์ดีซึ่งไม่แข็งแรงนะครับ มาทาบกับต้นทุเรียน พื้นเมือง หวังที่จะให้โตเร็วนะครับ แข็งแรง แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องราวของกิ่งหักนะครับ โดยลมนะครับ ก็สาเหตุมาจากเราดูแล ไม่ดีไม่มีเวลาดูแลนะครับ ให้ท่านดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี้ ตรงนี้นะครับ นี่คือ เห็นไหมเอ่ย กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้คือกิ่งที่ เป็นกิ่งพันธุ์ดีที่ไม่แข็งแรงเมื่อก่อนนะครับ และต้นนี้คือต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ก็เอามาทาบนะครับ ติดแล้ว นะครับ ติดแล้วแต่บังเอิญว่าเจอลมนะครับ เจอลม มันก็ฉีกนะครับ ฉีกไปเลย ตรงนี้ติดแล้วนะครับ ติดแล้วด้วย ก็ แก้ปัญหาต่อครับ โดยการเลี้ยง นี่นะครับ ตาใหม่ที่แตกมาจากต้นพันธุ์ดีนี่นะครับนี่ มีการเลี้ยงตาใหม่นะครับนี่ที่เราเห็นนะครับ ตาใหม่มันแตกข้างล่างจากตำแหน่งที่เราทาบ นะครับ เราก็เลี้ยง พอกิ่งได้ขนาดนะครับ นี่ผมทาบเสร็จผมก็ทิ้งไว้เลยนะไม่ได้มาดูสักเท่าไหร่ นี่นะครับ เราก็เอานำมาทาบเห็นหรือยังเอ่ย นี่นะครับ ก็เอามาทาบ นะครับนำมาทาบ พอทาบเสร็จท่านดูนะครับ กิ่งเดิมนี่เล็กนะครับ นี่ เพราะรากเขาไม่เก่งนะครับรากเขาไม่เก่ง กิ่งเดิมนี่เล็ก พอทาบเสร็จท่านดูครับ พอเริ่มติดแล้ว กิ่งนี้อวบอ้วนเลยกับกิ่งเดิมนี่ต่างกันลิบเลยนะครับ แล้วก็นี่ดู การเจริญเติบโตนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งโดยเอา ต้นนี้ครับเอาออกนะครับ ยอดนี้ออก ยอดพื้นเมืองนะครับ ตรงนี้ ตัดออกเลย นะครับ ตัดออกเลยนะครับ แต่เราก็ต้อง ไว้ก่อนหน่อยนึงนะครับ คือจาก ตรงนี้ครับ ลืมบอกไปครับจากตรงที่เราทาบนะครับนี่ เราไม่ต้องหาไม้มาปักนะครับ หรือถ้าท่านจะตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ท่านไม่อยากจะหาไม้เนี่ย ผมยึดอยู่นะครับนี่ ใช้กิ่งเขายึดนะครับ เราก็แค่ตัดยอดแค่นั้นเองนะครับ ตัดยอดที่มัน ไม่สวยนี่แค่นี้นะครับ ตัดออก นะครับ ตัดกิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้อาหารจากต้นพื้นเมืองนี้ครับ ไปเลี้ยงยอดนะครับ ไปเลี้ยงยอดพื้นเมือง เราก็ตัดยอดเสีย นี่ตัดซะเลย นี่นะครับ ผมตัดทิ้งไปเลยนะครับ เอาประโยชน์แค่ทำเป็นไม้ยึดนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราก็มาทำร่องนะครับ ตัด ควั่นกิ่ง ไม่ถึงตัดนะคือควั่นให้เป็นรอยนะครับ เป็นร่องเพื่อที่จะตัดทางเดินอาหาร ไม่ให้ อาหารขึ้นไปเลี้ยงกิ่งข้างบน ไม่ให้มันแตกยอดนะครับ ไม่ให้มันแตกยอด ให้อาหารที่ดึงมาจากต้นพื้นเมืองนี้นะครับ ต้นพื้นเมืองนี้ เลี้ยงส่งมายัง ต้นใหม่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆ โดยท่านไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าการที่เราซื้อใหม่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นสวย แต่ถ้าท่านเอาทุเรียนพื้นเมืองมาปลูกไว้นะครับทาบอย่างนี้ท่านดูครับ จากต้นที่มีปัญหา ฉีกไปแล้วนะครับ มันก็สามารถที่จะ ขึ้นมาใหม่ได้สวยงาม อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นกิ่งทุเรียนพื้นเมืองเอาออก นะครับนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนำมาฝาก FC นะครับท่านที่ ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ทำไปแก้ไปนะครับ มันไม่ดี100%หรอกครับ แต่เราก็ ปรับไปแต่งไปนะครับ มันก็ดีกว่าที่เราไปซื้อต้นพันธุ์บางคนบอกว่าซื้อต้นพันธุ์มาดี มันไม่เสมอไปนะครับ แต่ถ้าอันนี้ดีแน่นอนถ้าท่านแค่ เอาต้นทุเรียนพื้นเมืองมาปลูกไว้ เพราะฉะนั้น การที่เรา นำต้น พื้นเมืองนะครับ มาอนุบาลไว้นะครับ ประโยชน์มากนะครับเนี่ยไว้ช่วยต้นที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับ เราอาจจะอนุบาลลงถุง หรือ เราเอามาปลูกไว้เพื่อเสริมรากนะครับ เมื่อต้นพันธุ์ดีมีปัญหา เราก็ช่วย แก้ปัญหาสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ และแก้ได้ดีด้วยนะครับ ก็ท่านที่สนอกสนใจนะครับ เรื่องราวของเม็ดทุเรียนที่จองกันไว้นะครับ ก็ปีนี้ ก็มา 60กว่ารายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะได้เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ก็ แอดไลน์มา ตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ มาก่อนผมก็ลงคิวให้ก่อนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาทาง ID Line นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ